เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับผมสิภพ Channel ก่อนหน้านี้ผมได้ทำการแกะกล่องบอนสีไปหลายกล่องแล้วนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสพาเพื่อนๆไปดูการเปิดกล่องไม้ด่างกันบ้างครับ เป็นไม้ด่างไม้มงคลที่ผมซื้อมาเลี้ยง เห็นเลี้ยงง่ายและมีชื่อต้นไม้ที่เป็นมงคลครับ น้องมีชื่อว่าเงินไหลมาด่างขาวนะครับ เริ่มจากการเปิดกล่องกันเลยนะครับ ไม้ด่างที่ถูกจัดส่งมาในครั้งนี้ มาในรูปแบบแพ็คใส่กล่องกระดาษนะครับ ข้างในกล่องจะมีหนังสือพิมพ์ขยำไว้กันกระถางขยับระหว่างขนส่ง แต่ว่าหลังเปิดออกมาพบว่ามีดินหกอยู่ในกล่องด้วยนะครับ คิดว่าไม่ได้มีการปิดปากกระถางอย่างรัดกุม จึงทำให้มีดินหกออกมาได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ซีเรียสไม้ด่างของเรายังดูโอเคอยู่ แต่มีอาการช้ำนิดๆนะครับ เป็นเรื่องปกติครับ เนี่ยครับดินหกออกหมดเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยทำการหาดินมาใส่ให้น้องเงินไหลมาด่างขาวของเรานะครับ วันนี้ผมขอตัวนำน้องไปดูแลใส่ดินเพิ่มก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ